เอาล่ะท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มหนึ่งที่กำลังเปิดตัวเกม NFT และหลายเกมครับซึ่งเกม NFT แต่ละเกมเนี่ยของแพลตฟอร์มนี้นะครับก็บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูรายละเอียดต่างๆ ทุกอย่างครับถือว่าเป็นการรีวิวแล้วกันครับสำหรับแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดครับกับ binaryx นั่นเองครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยล่าสุดนะครับเขาทำกิจกรรม และก็เปิดอีเวนต์นะครับให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับกับ Online Hackathon 2023 นั่นเองครับซึ่งจะเกิดในวันที่ 21 กันยายนนี้ครับถึงวันที่ 4 ตุลาคมนะครับซึ่งโดยเงินรางวัลอยู่ประมาณ 20,000 USD นะครับหรือ 20,000 ดอลลาร์ตรงนี้ครับสำหรับรางวัล pool นะครับเพื่อนหลายคนเนี่ยถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับกดเข้าไปสามารถร่วมกิจกรรมกันได้ครับเดี๋ยวผมขออธิบายในส่วนของรีวิวในตัวของเว็บไซต์ก่อนละกันครับซึ่งเว็บไซต์เนี่ยณปัจจุบันนะครับได้ทำการสร้างเกม NFT นะครับขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับเกมนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มตัวเองนะครับและก็ทำ block chain เป็นของตัวเองด้วยและเหรียญ tokenomics นะครับเป็นเหรียญหลักของตัวเองด้วยโทเค็นณปัจจุบันนะครับของแพลตฟอร์มนี้นะของ binaryx นะครับมีอยู่ 3 เหรียญนะครับณปัจจุบันนะผมจะไล่ให้เพื่อนดูเลยนะครับเหรียญแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ BNX นะครับเหรียญที่2เนี่ยก็จะเป็น Gold หรือ GOLD นะครับเหรียญที่3เนี่ยก็เป็น Crystal นะครับซึ่ง 3 เหรียญนี้สามารถ add โทเค็นเข้าไปใน block chain ของ BSC นะครับ block chain ของ BSC นะครับเหรียญ3เหรียญนี้ และเหรียญหลักนะครับที่จะใช้เป็นโทเค็นหลักในการแลกเปลี่ยน swap เหรียญต่างๆ ในตัวเกมนะครับก็จะเป็นเหรียญ BNX นะครับประมาณนี้นะ และเรามาพูดถึงแพลตฟอร์มครับว่าแพลตฟอร์ม binaryx เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือในส่วนของพัฒนาเกมนะครับนี่นะเกม Development นะครับเป็นเกมผู้พัฒนาเนี่ยกำลังที่จะให้เกิดแพลตฟอร์ม Multiverse นะครับสำหรับผู้เล่นหรือ Community นะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกับ binaryx นั่นเองครับอย่างที่ 3 ครับก็คือ IGO เนี่ยเป็นโครงการ Launchpad และปัจจุบันที่กำลังจะจัดโครงการใหม่ขึ้นมาครับในวันที่ 21 ถึงวันที่ 4 ตุลาที่ผมพูดให้กับเพื่อนฟังนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเข้าร่วมได้นะครับ ใครอยากจะเข้าร่วมนะ อย่างที่ 3 ครับก็คือมี Marketplace ให้เราเนี่ยสามารถเทรดขายเหรียญและก็ขายตัวละคร NFT ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูทั้งหมดเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมก่อนครับ IGO Launchpad นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยนี่ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมนะครับ เราสามารถมาอ่านได้นะว่าณปัจจุบันเนี่ยในโครงการนี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับนี่เขากำลังพัฒนาเหรียญโทเค็นนะครับและก็พัฒนาเกมเนี่ยเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูในตัวของเกมก่อนแล้วกันครับ ถ้าเราอยากจะเข้าร่วมให้เรากด Join Hackathon อย่างนี้ครับ ปุ๊บอย่างนี้นะปึ๊บ Hackathon ขึ้นมาปุ๊บเราก็มาอ่านในส่วนของ Roadmap ได้ครับนี่ก็จะ launchpad เนี่ยออกมานะครับก็คือประกาศเนี่ยในวันที่ 21 นะครับ21 กันยายนนะครับถึงวันที่ 4 ตุลาคมนี่คือวันลงทะเบียนร่วมกิจกรรมนะครับก็คืออยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็จะประกาศนะครับประกาศในเดือนถัดไปนะในเดือนตุลาคมประกาศวันที่ 5 ถึงวันที่ 25 นะครับให้เราเนี่ยร่วมรับรางวัลนะครับในนี้นะรางวัลเนี่ยก็จะมีบอกประกาศอยู่ครับนี่ก็คือ reward นะครับใครที่ทำคะแนนถึงประมาณนี้ก็จะได้รับ 15,000 ดอลลาร์นะครับอันดับ 2 5,000 ดอลลาร์อย่างนี้ครับอันดับ 3 อยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์เราก็มาดูได้นะครับว่ารางวัลเนี่ยคืออะไรอันนี้ก็คือ partner นะครับ partner เนี่ยได้รับการยอมรับแล้วนะครับจาก Binance ด้วยนะเป็น chain Binance Smart Chain นะครับเราจะเห็น BSC Daily ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าผู้ร่วมทุนนะครับผู้ทำเว็บไซต์นี้ก็ค่อนข้างเยอะทีนี้เรามาดูตัวเกมก่อนดีกว่าครับเกมเนี่ยของ chain นี้นะครับซึ่งเกมอยู่ในช่วงพัฒนาหลายๆเกมนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีเกมให้เรานะครับเปิดให้เล่นแล้วนะแล้วก็ให้เราหาเหรียญแล้วนะครับเราสามารถเข้ามาดูหน้าเว็บใต้ลิงก์คลิปได้นะผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับให้กับเพื่อนๆนะเพื่อนๆค่อยมาศึกษาเอาเองนะครับตัวเกมเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแต่ละเกมกันก่อนครับโปรเจกต์นี้เกมแรกเลยครับไปเป็นโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์เกมณปัจจุบันอยู่นะตอนนี้คืออยู่ในช่วงที่พัฒนาอยู่นะครับเดี๋ยววันที่ปล่อยประกาศนะครับว่าเกมไหนเปิดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบนำมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าแนวสร้างฐานนะครับดีสร้างฐานสร้างเมือง มีรบกันเปล่ามีรบอุ๊ยเหมือนจะเป็นแผง CPU ใช่ไหม เขาใช้โมเดลของ CPU นะครับว่าการสร้างเมืองข้างในเนี่ยใน CPU นะนี่มีกล่อง AirDrop ด้วยอุ้ยนี่เป็นหุ่นยนต์นะครับมีกล่อง AirDrop ที่เป็นหุ่นยนต์ด้วยนะ น่าจะเป็นหุ่นยนต์ไว้รบนะครับ น่าจะต่อสู้กันนะ น่าจะสร้างเมืองแล้วก็สร้างหุ่นยนต์แล้วก็ต่อสู้กันนะครับเพื่อแย่งชิงทรัพยากรนะนี่อันนี้ก็จะเป็นโมเดลอุ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยสนามต่อสู้เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นแบบว่า สไตล์ turn-based นะเห็นไหมเอาวะเอาวะนี่น่าสนใจนะเกมนี้นะโอเคนี่เกมแรกนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็ Android แล้วก็ iOS นะครับแต่ณล่าสุดยังไม่เปิดนะครับถ้าเปิดเนี่ยตรงคำว่าดาวน์โหลดเดี๋ยวเขาจะเปิดให้เราเลยนะครับนี่เป็นแบบ teaser มาให้กับเราดูเฉยๆนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูเกมที่ 2 เกมที่2เนี่ยต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับเกมนี้คือเปิดให้เราบริการแล้วนะครับโดยให้เราเนี่ยสามารถเล่นผ่านในส่วนของเบราว์เซอร์เห็นไหมตรงนี้คำว่าดาวน์โหลดนะครับให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปแล้วผมมีโค้ดให้กับเพื่อนด้วยนะครับสำหรับเกมนี้คือมีโค้ดให้กับเพื่อนเล่นด้วยและถ้าใครใส่โค้ดนะครับได้ตัว NFT ฟรีด้วยนะโอเคอุ้ย อันนี้ teaser แบบน่าสนใจดีนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแบบว่าลง arena มีไต่ rank นะครับคือจัดฮีโร่นี่แหละครับจัดฮีโร่ต่อสู้กันนะครับและฮีโร่เนี่ยสามารถ trade ขาย Open Marketplace ได้ด้วยนี่ไง เราสามารถพัฒนาฮีโร่ของเราครับแล้วก็เอาไปวางขายใน Marketplace ได้ด้วยนะสำหรับเกมนี้ครับนี่น่าสนใจน่าสนใจเกมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมก่อนดีกว่านะครับ ว่าเราจะใส่โค้ดยังไงนะครับ ซึ่งโค้ดผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ นี่คือโค้ดของช่องนะครับ BLGamer นะ ใครนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเข้ามานะครับ ถ้าจะเข้าเล่นเนี่ยให้เพื่อนล็อกอินโดยใช้ MetaMask นะครับมีล็อกอินโดย MetaMask นะลายเซ็นไปเลย แล้วก็เกมเนี่ยจะล็อกอินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่โค้ดนะครับว่าให้เราได้โค้ดแล้วก็ตัว NFT นะครับไปสุ่มกาชานะ อันดับแรกครับให้เราเข้ามานะครับ พอเราสร้างตัวละครเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าอย่างนี้ครับ มันจะมีคำว่า Gift Code อย่างนี้ครับ ให้เราใส่ BLGamer แบบนี้นะ แล้วก็กด confirm อย่างนี้ครับ กาชานะครับ พอเรากดโค้ดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีกาชาให้กับเราตรงนี้ครับผม เราก็จะกดเอากาชาแล้วก็จากนั้นนะครับ พอเราได้กาชาเนี่ยเราก็จะไปสุ่มนะครับ สุ่มตรงนี้ครับผม ซึ่งสุ่มเนี่ยเราก็จะสามารถสุ่มกาชาได้ 5 ครั้งนะครับ 5 ตัวละครนะ แล้วก็ในส่วนของ skill ด้วยนะครับ skill เนี่ยจะได้ประมาณ 4 ครั้งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้นะ ก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ ก็เข้าไปเล่นได้ เอาละครับ พอหลังจากที่เราไปสุ่มกาชามานะครับ เราจะเช็คตัวฮีโร่แล้วก็เอาฮีโร่ของเราเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับ โอเค วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกด play เข้ามาเลย มันก็จะมีแบบว่ามี map ด้วยนะครับแบบ match แล้วก็ในส่วนของแบบ ranking นะครับ นี่เราจะไปลง rank กันละกันนะครับ การลง rank เนี่ยต้องใช้เวลานะครับในการแบบว่าสุ่มหาคู่ต่อสู้นะ นี่ก็จะเป็น rank นะครับของเรานะ ถ้าเราดูกันตรงนี้นะครับ เราสามารถอ่านได้ด้วยนะครับว่า rank เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับรางวัลเนาะนี่นะครับ เราดูตรงนี้ได้ โอเค ถ้าเราจะแข่ง rank นะครับ ถ้าเราอยากจะเช็คเวลาหรืออะไรนะครับ หรือ point เนี่ย rank 1ได้เท่าไหร่ 10 point อะไรยังไงนะครับ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ เอาล่ะ ถ้าเรากดนะครับ กด play อย่างนี้นะ มันก็จะทำการสุ่มนะครับทำการสุ่ม คือวันหนึ่งเนี่ยเขาให้เราลงนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 3 รอบนะครับ เขาจะให้เราแข่ง rank เนี่ย3รอบนะ ในการที่เราจะต่อสู้นะครับ เราก็อย่าลืมนะไปจัดฮีโร่ของเราด้วยนะครับ กด all hero ตรงนี้นะ เขาจะบอกเราว่าเราจะเอาฮีโร่ตัวไหนเข้านะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบสายแต่ละสายนะครับ นี่นะฮีโร่ที่เราสุ่มกาชามานั่นนะครับ เราก็จับยัดเข้าไปเลยนะครับ ในตัวของในการแข่งขัน rank นะครับ นี่มันก็จะสุ่มหาฮีโร่แบบนี้ครับ ก็จะเข้าไปแข่งขันกันนะครับ 8 คนนะ ก็จะมีอยู่ตามนี้ครับเนี่ยที่เขาสุ่มนะครับ เขาก็จะหาคนให้ครบ 8 คนแล้วก็เกมถึงจะเริ่มนะครับ ข้างบนเนี่ยคือเวลาที่วิ่งอยู่ก็คือเตรียมพร้อมนะครับ เขาบอกให้เราเตรียมพร้อมกดไปเลย เราจะใส่ยับยับไปเลยครับ ประมาณตอนนี้เราได้แค่ 4 ตัวละครนะครับ เราก็ค่อยมาเลือกตัวละครครับว่าเราจะเอาตัวไหนลงบ้างนะครับ เห็นไหมเราบริหารเหรียญไม่ดีครับ เราลงได้แค่ 2 คนเองรอบหนึ่งนะครับ โอเค เอาเหรียญนะครับมาลงตัวละครให้มันครบนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยรอไปอีกนะครับประมาณ 13 วิแล้วก็จะเริ่มการแข่งขันในส่วนของรอบแรกนะครับ เราเนี่ยจะสู้ไม่ได้ถ้าเราไม่ทำตัวละครเราต้องไปฟาร์มข้างนอกก่อนครับเพื่อให้ตัวละครเราเป็นเก่งนะเนี่ยนี่เขาลง3ตัวเลยนะ เราก็น่าจะสู้ไม่ได้นะครับเห็นไหมเราโดนลุมเลยนี่ต้องยอมไปครับ เพราะว่าเขาเล่นมาก่อนเรานะ แต่ว่าผมเล่นให้ดูนะครับรีวิวให้ดูว่าถ้าเราอยากจะเล่นเกมนี้นะครับเราต้องไปทำตัวละครของเราก่อนจากนั้นนะครับเราก็ได้มา6เหรียญนะครับแล้วเราก็จะจัดฮีโร่ของเราลงเลยต้องมี sup มีตัว damage มีแท้งนะครับจัดลงไปเลย จัดไปให้หมดครับเดี๋ยวเหลือแค่1เหรียญนะครับเดี๋ยวเรา เอาตัวแท้งลงนะครับแท้งไป2นะครับแล้วก็จะหยิบตัว ธนูนะครับลงไปธนูผู้ชายนะครับตอนนี้เรามี4คนแล้วนะดูฝ่ายตรงข้ามนะครับโอ้โห เรานี่ตีไม่เข้าเลยครับผม เรียบร้อยครับตัว damage เราตอนนี้เหลือแท้งตัวเดียวครับโอ้โหกับธนูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งนะ Assassin นะฝ่ายตรงข้ามนะครับเราตีไม่เข้าเลยเรียบร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามีตั้ง8นะครับเรา8เดี๋ยวเราเพิ่มสล็อตเลยครับเป็น5ตัวนะครับจากนั้นผมจะเอาตัวฮิวนะครับเข้ามานะฮิวน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอามาสลับกับธนูก็ได้นะครับนี่แล้วจอมเวทนะครับอันนี้ขึ้นไปจอมเวทอยู่ข้างหลังครับนี่ มาโอ้โหคนนี่แบบเท่าๆกันเลย น่าจะสูสีป่ะสูสีครับรอบนี้โอเคจอมเวทเรายิงฟรีอยู่โอ้โหแต่ว่าตัวแท้งนะครับโคตรหนาเลย <laughs> หนาไปไหนวะเนี่ยโอ้โหดูดิมีเกาะด้วยครับผมโอ้โหเวทเราก็ตีไม่ค่อยเข้าเลยครับยิงแค่12เอาล่ะ โอ้โหมิดครับผมนี่แบบแข็งเกินคนนี้ เอาเรื่องจัดนะครับก็สู้ไม่ได้นะนี่เราเจอกับอันดับ3นะครับก็มีแต่คนแข็งแกร่งมากๆเลย เห็นไหมครับนี่ก็เป็นวิธีการ ต่อสู้นะครับเราก็ได้อันดับ8ไปเรียบร้อยในการแข่ง rank นะครับ อีกโหมดหนึ่งเนี่ยคือโหมด Arena นะครับในการแข่งขัน rank นะเราก็ต้องมาจัดฮีโร่ของเราเข้าด้วยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็แข็งอยู่นะแข็งเอาเรื่องอยู่นะครับแอดเรานี่ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับแต่แอดเราค่อนข้างแรงอยู่นะแต่บางหน่อย โอเคเราน่าจะชนะนะครับรอบนี้มาแอดเรายังรอดว่ะโอ้โห ตัวเก่งยังรอดเอาดิ เรียบร้อย นี่ก็เป็นแบบเป็นการไต่ rank นะครับเพิ่มแบบว่าเลเวลฮีโร่ให้กับตัวละครของเราด้วยนะเห็นไหม ฮีโร่เราเนี่ยก็จะได้ boost พลังขึ้นนะครับ ทำให้ตัวเราเป็นเก่งด้วยเราต้องมาไต่ตรงนี้นะครับเพื่อพัฒนาฮีโร่ของเราครับ เอาล่ะทีนี้ถ้าเข้าไปในโหมดของ Hero Upgrade นะครับเราเนี่ยก็ต้องเลือกฮีโร่ของเรานะครับสมมุติว่าเราอยากจะอัปเกรดตัวนี้ใช่ไหมเราก็กดติ๊กเข้ามาอย่างนี้ครับ ถ้าการอัปเกรดเนี่ยมันต้องใช้ตัวเหรียญตรงนี้นะครับนี่นะเหรียญตรงนี้ครับเหรียญตรงนี้เอามาจากไหนก็คือเราต้องเติมเข้านะครับสำหรับวิธีเติมเหรียญนะครับให้เรากดเข้ามาตรง Top Up นะครับถ้าอยากจะพัฒนาฮีโร่ของเรานะก็เขาจะใช้เหรียญ BNB ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้นะระบบ DEX Swap นะครับหรือเราจะเลือกเหรียญอื่นก็ได้ครับ USDT BUSD นะครับหรือจะเป็นเหรียญ BNX นะครับของ Chain เองก็ได้นะเราก็ swap มานะครับก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ 5% นะครับในตัวของการเล่นเนี่ยโหมดก็จะมีแมตช์นะครับแล้วก็ ranking แล้วก็ arena ครับนี่คือฮีโร่นะครับที่ได้จากการสุ่มโดยการใส่โค้ดนะเข้ามานะครับนี่ฮีโร่ของเรานะผมมีอยู่ประมาณ7ตัวนะครับก็สามารถพัฒนาตัวละครแล้วก็ไปเล่นแล้วก็ ranking ได้นะครับตรงนี้นะเรื่องของการหาเหรียญหาเงินยังไงผมยังไม่รู้นะครับณปัจจุบันเนี่ยแต่มีการเติมเหรียญเข้าแล้วนะครับแล้วก็การ swap เหรียญออกนะครับวิธีการขายเหรียญนะครับนี่นะพอเราได้เหรียญมานะครับเราจะทำยังไงเนี่ย swap อย่างนี้ครับผมนี่ก็อย่างนี้ได้นะครับนี่เห็นไหม game to wallet อย่างนี้ครับผมก็จะออกเป็นตัวเหรียญเลยนะครับแล้วเราก็สามารถเอาเหรียญเนี่ยไปขายได้ครับผมขายแล้วก็เทรดเป็นBinance Smart Chain นะครับตรงนี้ได้นะโอเคนะครับก็ผมจะไม่ลงลึกนะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับให้เพื่อนไปศึกษาแล้วกันในตัวของเกมนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในหน้าเว็บกันต่อนะครับผม Super Dragon ครับผมเกมนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเราสามารถเล่นผ่านเบราว์เซอร์ได้นะโอเคนะครับคือเรื่องเกมเนี่ยผมไม่อยากกดเข้าไปนะครับถ้ากดเข้าไปเนี่ยมันจะนานมากเดี๋ยวมันจะติดเกมเอานะครับเดี๋ยวใช้ระยะเวลาเกมนี้ก็จะเป็นแบบว่าเชิงแบบใช้การ์ดนะครับใช้การ์ดต่อสู้กันนะการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีแบบว่าค่า stat ให้กับเราด้วยนะครับก็จะมี strength นะครับ AGI เนี่ยอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า sprint เนี่ย sprint ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ นี่อันนี้มีค่า con ด้วยนะครับนี่เห็นไหม ใช้การ์ดต่อสู้กันอย่างนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นแนวแบบว่าเกมการ์ดนะครับให้เราแบบใช้การ์ดกลยุทธ์ต่อสู้นะโอเค ก็ไม่พูดเยอะนะครับถ้าใครอยากจะกดเข้าไปเล่นก็ Open Browser อย่างนี้ครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้าไปแล้วก็ให้เราเชื่อมต่อกับกระเป๋านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไม่อธิบายตรงนี้แล้วกันให้เพื่อนไปศึกษานะครับ อีกต่อมาครับซึ่งเป็นเกมแบบว่าอันนี้คือ PC ล้วนๆเลยนะครับเกมนี้ต้องใช้กราฟิกค่อนข้างเยอะซึ่งเป็นเกมที่ผมก็รอเหมือนกันนะครับเมื่อไหร่จะมาซึ่งบอกเลยว่าภาพนี้โคตรเอานะครับ มาอันนี้คือ land นะครับเป็นสถานที่แต่ละคนที่ต้องเดินทางฟาร์มของหาแร่นะครับนี่เราจะมีแบบขวานด้วยนะในตัวละครของเรานะครับ นี่มีกุญแจมีขวดเลือดอะไรแบบนี้ครับนี่ก็ให้เราอุ้ยมีมังกรด้วยเอาว่า น่าสนใจเกมนี้นะครับ นี่อันนี้มีการสร้างบ้านด้วย หาทรัพยากรมาแล้วก็น่าจะสร้างบ้านนะครับอะไรแบบนี้นะ นี่ใช้ค้อนนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับโอ้ยมีแบบแปลนวิศวกรเฉยเลย <laughs> นี่สร้างบ้านแบบทรงยุโรปหน่อยสมัยก่อนๆนะครับ มีหมุนด้วย เอาว่ะแต่เรื่องของการ earn อะไรยังไงผมยังไม่รู้นะอันนี้แบบว่ามีขุดแร่นะครับขุดแร่ขุดทองอันนี้ตัดต้นไม้นะเป็น survivor นะเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะเกมนี้ ทรงนี้ดีครับทรงนี้ดีนี่ไงต่อสู้กับมังกรครับทีนี้ไปจับมังกร นี่ไงมีจับหมาดำด้วย ปีกนกครับผม ฟาคอนไปตีฟาคอนเถอะอุ้ยนี่เป็นเกมออนไลน์นะรู้จักแบบว่ามีเพื่อนด้วยนะครับมีเพื่อนร่วมต่อสู้ด้วยครับ โอเค ถือว่าเป็น chain ที่น่าสนใจพอสมควรนะครับณปัจจุบันเรามาดู Marketplace นะครับ ตอนนี้คือมีขายตัวละคร NFT ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าตัวละคร NFT ณปัจจุบันเนี่ยมีเกมอะไรนะครับ นี่ไงก็เป็นชื่อเกมให้กับเรานะครับ ก็ขาย 0.2 BNX นะครับ ตามราคาของตัวโทเค็นหลักนะครับของตัวเกมด้วยเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับ เราก็สามารถมาดูได้ตรงนี้ และเราสามารถไปมิ้นออกได้ด้วยนะครับในตัวเกมนะ แล้วก็เราสามารถมา sell ขายตรงนี้ได้นะครับสำหรับฮีโร่ของเราเนาะโอเค ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เอาล่ะสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ staking นะถ้าใครแบบว่าเชื่อมั่นนะครับ หรือเชื่อถือในตัวของแพลตฟอร์มพอสมควรนะครับว่าตัวเหรียญเนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นแหละในอนาคตอย่างนี้ครับผมพอตัวเกมออกมาเยอะๆเนี่ยตัวเกมออกตัวติดคือตัวเต็มออกมาเยอะนะครับ ตัวเหรียญ BNX เนี่ยน่าจะขึ้นเพื่อนๆก็ไปซื้อ BNX นะครับมาแล้วก็มา staking ตรงนี้ครับ ตอนนี้ APR นะครับเปอร์เซ็นต์ในการ ปันผลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 61.78 เปอร์นะก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ ผมก็ยังคิดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเรามาศึกษาดูก่อนนะครับ และก็ความน่าเชื่อถือต่างๆ แล้วก็ทาง white paper เนี่ยเราก็ต้องอ่านดูนะครับ วิธีการซื้อเหรียญเนี่ยก็ให้เรามาที่คำว่า swap new BNX ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะพุ่งไปที่เว็บไซต์เองนะครับนี่นะ เราก็ต้องเชื่อมต่อกับ MetaMask ด้วยนะครับ อย่าลืมเติม BNB มาด้วยนะเผื่อแบบว่าเราอยากจะเอาเหรียญเข้าหรือยังไงนะครับ อยากมา swap เกมอยากมา test ดูนะครับก็ได้นะ แต่อย่าลืมนะครับในส่วนของโครงการพิเศษนะอีเวนต์พิเศษนะครับในวันที่ 21 ถึงวันที่ 4 เนี่ย 20,000 ดอลลาร์เราสามารถเข้าร่วมได้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับ binaryx ครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่จะสร้างเกม NFT ให้กับเราเล่นและปัจจุบันเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ วันนี้ผมเอามา present ให้กับเพื่อนๆดูเฉยๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม